จิ้งจอกเฒ่า สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่าด่านอ จิ้งจอกเฒ่า หุ้นไทย คงต้องฝ่าด่าน ทีละด่านแบบค่อยเป็นค่อยไป ใช้หุ้นใหญ่ทำแอนด์ดัน ดัชนีกันไป เพราะมองไปข้างหน้า ปัจจัยในประเทศ ตัวแปรเชิงลบที่มีผลต่อตลาดหุ้น ก็ไม่มี การเมือง ก็คลี่คลาย มีรัฐบาล ไม่นานก็มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา เนืองนอง จิราธิวัฒน์ ซื้อหุ้น ZEN เพิ่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นาง เนืองนอง จิราธิวัฒน์ ได้ซื้อหุ้น ZEN คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการจำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มา คิดเป็น สองจุดสามหนึ่งสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาของกลุ่มคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการจำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาของกลุ่มคิดเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ IVF ทะลุบาท หุ้น IVF บวกแรง ทะลุบาท แค่เป็นเพียงนักลงทุนเข้ามาเล่นเก็งกำไร เท่านั้นไม่ได้ข่าวเชิงบวกแท้จริง โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม